คนเลย
แล้วก็บ้านนาคีด้วยใช่ไหม
ใครนะ
แล้วก็บ้านคีคีด้วยใช่ไหม
<laughs> นี่กินอะไรลูก
สปาเกตตี้ค่ะมามี
อ๋อ
หนูกินจนปาก
ใครทำ
มามีทำค่ะหนูกิน
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะหนูกินจนปากมอมเลยค่ะ
อ๋อ งับ <laughs> อาบน้ำเสร็จก็มากินใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อืม กินใหญ่เลย
อืม
จิ้มแล้วก็ม้วน อ่ะ จิ้มเข้าไปลึกๆในเส้นน่ะ แล้วก็ม้วน เออ แหละ เดี๋ยวมันก็ติดขึ้นมา โอ้โห
อืม
ไส้กรอกล่ะ
ก็กินไปแล้ว
อ๋อ ดีละ ดีละ มีอะไรจะบอกไหม บอกท่านผู้ชมเนี่ย อ้าว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มันมีน้อยมาก
มีน้อยมาก กลัวโดนแย่งเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs>
ไม่อยากให้แย่งอยากกิน
เอออยากกิน ถ้าชอบก็ต้องกดไลค์ ทำไงกดไลค์ โอ้โห ติ๊ง